พบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงของผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับเป็นดวง ในเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับซึ่งเป็นดวงรวมๆนะครับไม่ได้เป็นดวงส่วนตัวของผู้ใดนะครับเกี่ยวกับการงานการเงินความรักความสัมพันธ์โดยกว้างๆนะครับก็ขอให้ชาววันอังคารที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆนะครับเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านคำพยากรณ์ที่ดีๆนะครับก็ขอให้เกิดความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาที่จะเพิ่มพูนความมั่งมีสีสุขให้กับท่านเกิดขึ้นจริงนะครับอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยวางทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับก็มาดูกันนะครับผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับในสถานการณ์การงานการเงินความรักความสัมพันธ์นะครับโดยกว้างๆจะเป็นไป ในแนวทางใดนะครับในภาพรวมๆนะครับ อาจจะมีหลายๆท่านนะครับชาววันอังคาร ใน เดือนพฤศจิกายนนี้ที่ท่านไม่ค่อยสบายอกสบายใจกับการที่กังวลกับในสถานการณ์ต่างๆที่อาจจะทำให้ท่านเก็บมาคิดซึ่งบางทีไม่มีสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นนะครับแต่ท่านก็อาจจะเก็บ มาคิดมาใส่ใจมาจินตนาการขึ้นเองในความรู้สึกของตัวเองแล้วก็เก็บมากังวลอะไรต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นเช้าวันอังคารในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับในทุกๆเช้านะครับตื่นขึ้นมาก็สร้างพลังแห่งความสดชื่นแจ่มใสเบิกบานเข้ามานะครับเพราะในสถานการณ์ต่างๆที่บ่งบอกในภาพรวมๆนะครับทุกสถานการณ์นั้นจะเป็นไปด้วยความปลอดภัยด้วยความราบรื่นนะครับตามระเบียบแบบแผนตามปกติที่ไม่มีอะไรในที่จะส่งผลในทางลบๆที่จะ ดาบทุกเล่มนะครับไม่มีอะไรไม่มีเล่มใดนะครับที่จะจ่อมายังท่านทำให้เกิดผลกระทบหรือผลอันตรายใดๆนะครับเพียงแต่ อาจจะท่านเก็บหลายๆเรื่องหรือเกิดขึ้นในสภาวะจิตใจของตัวเองนะครับที่บางทีก็กินไม่ได้นอนไม่หลับบ้างอะไรบ้างกับกังวลที่อาจจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นหาสาเหตุนะครับต้นเหตุของการทำให้ท่านไม่สบายใจนั้นคืออะไรนะครับแล้วก็กำจัดออกไป นะครับแล้วก็สร้างพลังดึงดูดนะครับยิ้มแย้มแจ่มใสกับตัวเองในทุกยามเช้านะครับต่อที่ส่องกระจกดูหรือไม่ก็หน้าโทรศัพท์นะครับที่เปิดหน้าเซลฟี่อะไรออกมานะครับยิ้มให้กับตัวเองด้วยความสดชื่นแจ่มใสเบิกบานแล้วก็ท่านจะมีแรงพลังดึงดูดที่ดีแล้วก็จะทำให้ท่านปลอดโปร่ง ในตลอดทั้งวันในทุกๆวันนะครับจะทำให้ท่านรู้สึกแจ่มชื่นเบิกบานแล้วก็จะสร้างพลัง อ่านพลังบวกบวกดีๆเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าเก็บมาคิดกังวลกุนข้องหมองใจนั้นก็ไม่เกิดผลประโยชน์อะไรนะครับมีแต่เสียสุขภาพกายสุขภาพใจนะครับท่านจะเดินหน้าเติบโตต่อไปด้วยความรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะครับที่จะทำให้ท่านเก็บเกี่ยวผลประโยชน์เข้ามาด้วยความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับซึ่งอาจจะ ท่านได้รับแนวความคิดดีๆเข้ามาหลากหลายในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับบางทีก็ได้พบ การเรียนรู้ทำความเข้าใจอะไรใหม่ๆทางโลกสื่อสารออนไลน์ก็ได้หรือได้พบปะผู้คนมากมายยิ่งขึ้นนะครับที่จะได้แนวความคิดเห็นอะไรต่างๆเข้ามามาส่งเสริมมาพัฒนาให้ท่านเติบโตรุ่งเรืองต่อไปอย่างต่อเนื่องนะครับที่สังคมนั้นก็ยังสร้างความมั่นคงเหนียวแน่นในเกิดขึ้นนะครับที่ไม่ได้รับผลกระทบอะไรให้กับชาววันอังคารได้รับนะครับมีตั้งมิตรไมตรีอะไรต่างๆที่ดีๆข่าวสารที่ดีๆแม้ท่านจะ ได้รับข่าวที่ไม่ดีเท่าไหร่นะครับก็ ให้มองในแง่ที่ดีเอาไว้นะครับเพื่อให้สร้างความเบิกบานไม่ควรที่จะไปคล้อยตามกับในสถานการณ์ต่างๆที่ในทางลบนะครับอย่างท่านก็จะมีความสุขสำราญเบิกบานใจในทิศทางที่ดีนะครับพลังแห่งความสุขความอบอุ่นในครอบครัวนะครับก็มีความ มั่นคงนะครับที่เติมเต็มให้เกิดพลังแห่งความสุขความสำราญสำราญเบิกบานใจนะครับ ที่ต้องระมัดระวังก็คือในเรื่องของอารมณ์นะครับอารมณ์ของการเหวี่ยงวีน ที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าในสภาวะของการงานการร่วมแรงร่วมมือร่วมใจกับระหว่างลูกน้องหัวหน้านะครับนายจ้างลูกจ้างอะไรต่างๆนั้นก็จะมีทั้งในเรื่องที่ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างที่อาจจะเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นชาววันอังคาร การทำงานร่วมกับผู้อื่นนะครับก็ให้ปรับสภาวะของความสมดุลให้ใช้ความสุขอยู่เสมอความสุขความสำราญใจนะครับมองในแง่บวกอะไรที่ เข้ามาไม่ที่พึงพอใจก็พยายามทำความเข้าใจในแง่ที่ดีนะครับท่านจะได้ไม่ เสียอารมณ์ไม่ไปเหวี่ยงไม่ไปวีนไม่ว่า กับการบางท่านนะครับแต่ว่าท่าน มีสภาวะของความไม่พึงพอใจแล้วก็ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้บางทีก็ไปเหวี่ยงวีนกับลูกน้องนะครับพูดจาในคำสั่งอะไรออกไปในลักษณะเชิง ที่ไป กระทบกระเทือนต่อผู้ฟังอะไรได้ด้วยนะครับหรืออาจจะ ในการตอบรับจากหัวหน้าที่หัวหน้าสั่งอะไรมาแล้วแต่ว่าท่านควบคุมอารมณ์ไม่ได้ก็จะมีตอบกลับไปในลักษณะที่อาจจะส่งผลเสียหายได้ด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นท่านต้องปรับสภาวะนะครับในสภาวะจิตใจในสภาวะอารมณ์ต่างๆนะครับไม่ว่าอะไรจะเข้ามาในทางที่ไม่พอใจก็ตามเพราะ ให้ก็ตามนะครับให้ท่านมองในแง่ที่ สดใสอยู่เสมอนะครับแล้วก็ทุกอย่างก็จะเดินหน้าเติบโตนะครับอาริก็จะเป็นศัตรูนะครับอาขอไปครับอาริก็จะเป็นมิตรที่ดีนะครับที่จะเข้ามาสร้างความมั่นคงจะมาส่งเสริมให้ท่าน ได้รับความเจริญเติบโตรุ่งเรืองต่อไปนะครับ ความใจร้อนต้องระมัดระวังด้วยนะครับบางทีท่านอาจจะมีในเรื่องของ อาจจะใครที่มีคู่รักคู่ครองนะครับหรือมีคนคบอยู่นะครับที่อาจจะเข้ามาที่ทำให้ท่านเก็บมากังวลแล้วก็อาจจะส่งผลกระทบทางการงานได้ด้วยเช่นกันนะครับที่อาจจะนำเกี่ยวข้องจากในความรักความสัมพันธ์เข้ามาแล้วก็มาส่งผลจากการงานอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับที่บางทีนั้น ท่านเก็บมาบางทีก็แยกไม่ออกในเรื่องระหว่างงานกับความรักความสัมพันธ์ในครอบครัวอะไรต่างๆของคู่รักคู่ครองอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับไม่ควรที่จะหงุดหงิดนะครับให้คำนึงถึงความปลอดภัยนิ่งไว้ดีที่สุดนะครับแล้วก็พิจารณาอย่างไตร่ตรองอย่างรอบคอบนะครับท่านก็จะมีความปลอดภัยหรือในเรื่องของความใจร้อนในการที่ขยับขยายในการทำงานสร้างธุรกิจในต่างถิ่นต่างแดนในถิ่นแดนไกลนะครับที่ท่านต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับโดยเฉพาะใครที่อยากจะสร้างโอกาส ของการลงทุนจะขยับขยายอะไรนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยในความใจร้อน นะครับให้พิจารณาอย่างถี่ถ้วนถ้าว่าใครอยากจะไปติดต่อกับชาวต่างชาติทำธุรกิจร่วมกับชาวต่างชาติหรืออยากจะไปลงทุนไปทำธุรกิจในต่างประเทศอะไรต่างๆนะครับท่านก็ต้องระมัดระวังด้วยในความใจเย็นไม่ควรที่จะผลีผลามในการตัดสินใจนะครับ ก็จะทำให้ท่านได้มีความปลอดภัยที่จะไปสู่ของความสำเร็จนะครับการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อาจจะเกิดขึ้นที่จะไปสู่เส้นทางของ โอกาสที่ดีกว่าเดิมนะครับแต่ว่าที่ผ่านมาท่านเจอกับอุปสรรคปัญหาอะไรต่างๆใน ทำให้ท่านสู่ การเติบโตไม่เต็มที่นะครับที่มีการชะลอตัวอะไรต่างๆที่ผ่านๆมานะครับไม่ก้าวหน้าไม่รุ่งเรืองพ่วงฟูอย่างที่หวังที่ปรารถนาแล้วก็จะทำให้ท่านเดือนนี้มีความใจร้อนบ้างอะไรที่อยากจะให้ก้าวไปอย่างรวดเร็วนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังในความปลอดภัยด้วยแต่อย่างไรก็ตามสถานการณ์ต่างๆนะครับถ้าท่านมีความสุขุมรอบคอบ มีความใจเย็นพิจารณาและก็ให้การทุ่มเทนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นได้รับความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาเข้ามาในทิศทางที่ดีนะครับที่จะเข้ามาสร้างความแข็งแรงแข็งแกร่ง นะครับโดยเฉพาะใครที่จะขยับขยายทำอะไรต่างๆให้มีทางกฎหมายมารองรับนะครับให้เกิดความเหมาะสมยุติธรรม ที่จะเกิดขึ้นไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบนะครับก็จะทำให้ท่านได้ปลอดภัยนะครับไม่ควรที่จะปรีพลามในการตัดสินใจง่ายๆแบบเร่งด่วนหรือตัดสินใจแบบไม่ไตร่ตรองนะครับ แต่ท่านใส่ใจทุ่มเทนะครับยอมเสียเวลาเวลาสักนิดหนึ่งใช้เวลาในการพินิจพิเคราะห์นะครับก็จะทำให้ท่านนั้นมีความปลอดภัยที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับโอกาสที่เป็นปัญหาต่างๆนั้น ในความใจร้อนอะไรต่างๆถ้าสงบได้ก็จะทำให้ท่านเปลี่ยนแปลงไปสู่ในทิศทางที่เจริญงอกงามกว่าที่ผ่านๆมานะครับเพราะฉะนั้นชาววันอังคารต้องใจเย็นๆไว้สักนิดหนึ่งนะครับในช่วงเดือน พฤศจิกายนนี้นะครับการจะตามอะไรก็ตามอะไรที่เข้ามาไม่ สบอารมณ์บ้างก็ตามนะครับหรือการที่จะ ไปขยายตัวไปในต่างถิ่นแดนไกลในต่างประเทศต้องระมัดระวังเป็นพิเศษไตร่ตรองด้วยความสุขุมรอบคอบด้วยแล้วก็ท่านก็จะปลอดภัยก็จะพบกับเส้นทาง ที่จะสร้างความแข็งแรงนะครับเพราะบางทีนั้นก็จะเจอกับคนที่อยากจะเอารัดเอาเปรียบอะไรท่านได้ด้วยนะครับในทางเส้นสายการงานอะไรต่างๆที่ท่านต้องระมัดระวังต้องใส่ใจนะครับ ทุ่มเทเพราะบางทีนั้นอาจจะมีใครมาเล่นมีนอกมีในในเรื่องของการจะทำธุรกิจอะไรต่างๆนะครับแต่ท่านใส่ใจด้วยความสุขุมรอบคอบด้วยความใจเย็นนะครับปัญหาต่างๆก็จะจบสิ้นและก็จะไปสู่เส้นทางของการเกิดเติบโตไปสู่ความรุ่งเรืองความแข็งแรงแข็งแกร่งในความสำเร็จ ที่จะมีเกิดขึ้นนะครับมาเปิดไพ่อีกสามใบ ในอีกสำรับหนึ่งที่จะเสริมในเรื่องของการเงินนะครับการเงินของท่านจะมีความเป็นเสถียรมั่นคงนะครับที่จะเข้ามาให้ท่านมีความสุขสำราญเบิกบานใจตั้งตัวท่านและครอบครัวนะครับที่จะมีใช้มีจ่ายด้วยความสุขนะครับมีเงินเก็บออมสะสมเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นสี่เหรียญนะครับที่ท่านได้รับผลประโยชน์เข้ามามากมายนะครับและก็สามารถเก็บออมสะสมนะครับบางทีก็เป็นโครงการจากงานชิ้นใหญ่ๆเข้ามาในช่วง เดือนพฤศจิกายนนี้นะครับที่ได้รับความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือบางท่านนะครับเลื่อนความเติบโตตามระดับเงินเดือนที่ผู้หลักผู้ใหญ่เลื่อนตำแหน่ง นะครับให้ท่านได้รับเงินเดือนที่มากยิ่งขึ้นนะครับก็เป็นทิศทางที่ดีนะครับทางการเงิน ที่จะเข้ามาแม้ท่านจะมีสภาวะความกังวลอะไรเตือนต่างๆก็ตามนะครับแต่ในสถานการณ์เงินที่เกิดเป็นอารินะครับก็จะเข้ามาเป็น มิตรที่สร้างความมั่นคงสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้เกิดขึ้นนะครับบางท่านก็ในเรื่องของการมีโชคมีลาภนะครับที่อาจจะมาจากอาริก็ได้นะครับอะไรที่เป็นลักษณะไม่ค่อยเป็นมิตรกับท่านแต่ก็อาจจะสามารถสร้างความ เติบโตความแข็งแรงทางการเงินให้ท่านได้รับได้ด้วยเช่นกันนะครับที่จะมีเข้ามาในช่วงนี้นะครับเงินของท่านจะมีความเป็นเสถียรในการรายรับรายได้มั่นคงแล้วก็มีเงินเก็บออมสะสม นะครับไอ้ท่านเหลือเก็บเหลือใช้เพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นก็ มีผล ในทางที่ดีนะครับทางการเงินที่ท่านได้มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เพียงแต่ท่านควบคุมในสภาวะอารมณ์เท่านั้นนะครับที่จะให้ท่านมีความปลอดภัยที่จะดึงดูดรายได้รายรับเข้ามานะครับแล้วก็มีใช้มีจ่ายเก็บออมสะสมมาดูอีกสามใบนะครับในเรื่องสถานการณ์ ความรักความสัมพันธ์หรือชาริออตนะครับถ้าคนโสดจะเกิดความรักความสัมพันธ์ขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับก็มีโอกาสอาจจะพบจากการเดินทางชาวต่างชาตินะครับที่มีโอกาสพัฒนาไปในอนาคตที่จะสู่การจดทะเบียนสมรสใช้ชีวิตคู่อะไรได้ด้วยนะครับแต่ว่าจะเกิดขึ้นนะครับก็เป็นรักดีๆมีทั้งรักที่เป็นรักเก่าๆที่จางหายกันไปแล้วที่มีโอกาสย้อนกลับมาสร้างความผูกพันนะครับแม้ไทยสำหรับ The Lover นะครับก็มีโอกาส ที่จะเกิดขึ้นของคนโสดในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับที่อาจจะจากสถานการณ์ของการเดินทางพบกับคนในต่างถิ่นต่างพื้นที่หรือต่างประเทศนะครับที่เข้ามาสร้างความผูกพันหรือพบกับรักเก่าๆไม่ว่าจะเป็นรักเก่าที่จางหายกันไปแล้วหรือเพื่อนเก่าๆนะครับที่อาจจะเข้ามาผูกสมัครรักสัมพันธ์ใหม่หรือเปลี่ยนสภาวะจากความเป็นเพื่อนให้กลายเป็นคนรู้ใจแล้วก็มีโอกาสพัฒนาในความรักความสัมพันธ์นั้นไปสู่อนาคตที่จะใช้ชีวิต คู่จดทะเบียนสมรสอะไรกันต่อไปแม้นบางท่านนะครับที่จะจ้องอาจจะต้องใช้ความพยายามในการต่อสู้อาจจะด้วยอุปสรรคอะไรต่างๆนะครับแต่ว่าเป็นพบกับชาวต่างชาตินะครับก็ย่อมจะมีอุปสรรคแน่นอนนะครับด้วยรักที่ มีอุปสรรคในระยะทางอะไรต่างๆนะครับหรือความแตกต่างในวัฒนธรรมอะไรต่างๆแต่ก็สามารถที่จะฟันฝ่าอุปสรรคปัญหาต่างๆที่จะไปสู่ความสำเร็จสมหวังได้ด้วยนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่เจอความรักความสัมพันธ์นะครับก็ยังต้องโสดต่อไปเช่นกันที่บางทีก็ยังตั้งการตั้งกำแพงยังเลือกพิจารณาพอสมควรนะครับที่ไม่ปล่อยความรักความสัมพันธ์เข้ามาง่ายๆนะครับก็ยังอยู่กับ ความเป็นโสดอย่างมั่นคงเหนียวแน่นเช่นกันนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับจะได้รับการดูแลนะครับให้ความเหมาะสมให้เกิดความสมดุลแม้นบางคู่จะต้องใช้ความพยายามนะครับในการที่จะให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความมั่นคงก็ตามนะครับก็ไม่หวั่นไหวพร้อมที่จะทุ่มเทนะครับหันมาดูแลด้วยภาษารักภาษาดอกไม้นะครับพูดกันพูดจากันด้วยความแจ่มชื่นสดใสเบิกบานนะครับก็ ฟันฝ่าอุปสรรคปัญหาในความรักความสัมพันธ์นั้นได้ด้วยความปลอดภัยที่จะเกิดความคู่ควรความยุติธรรมเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ส่วนคู่ที่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับความรักความสัมพันธ์ก็ได้รับการดูแลนะครับเติมเต็มแห่งความสดชื่นแจ่มใสเบิกบานดูแลกันอยู่อย่างสม่ำเสมอนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความผูกพัน ที่หวานที่โรแมนติกที่เดินหน้าเติบโตเคียงข้างกันไป อย่างต่อเนื่องนะครับบางคู่บางท่านนะครับ คนที่คบกันอยู่หรือก็ตามนะครับหรือคนที่ใช้ชีวิตคู่อยู่แล้วก็ตามนะครับที่อาจว่าก่อนหน้านี้ไม่มีในเรื่องของการจดทะเบียนสมรสอะไรเกิดขึ้นนะครับก็จะมีการเสริมเติมนะครับมาให้ความรักความสัมพันธ์นั้นได้รับความมั่นคงยิ่งขึ้นนะครับ ก็มีการจดทะเบียนสมรสเกิดขึ้นหรือคนที่คบกันอยู่ก็จะมีการตัดสินใจนะครับด้วยความรัก ความห่วงใยความห่วงหาตอนเข้ามาถึงจุดที่จะต้องใช้ชีวิตคู่นะครับก็จะมีการจดทะเบียนสมรสอะไรกันเกิดขึ้นได้ด้วยที่จะใช้ชีวิตคู่แม้นจะไม่มีเรื่องของการแต่งงานอะไรเกิดขึ้นนะครับก็มีสถานการณ์ของการตัดสินใจ ใช้ชีวิตคู่จดทะเบียนสมรสอะไรเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับนี่ก็คือในภาพรวมๆนะครับของผู้ที่ เกิดวันอังคารนะครับพลังดวงในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับก็ขอให้ชาววันอังคารทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นมีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นมั่นคงมั่งมีสีสุขตลอดกาลขอบคุณครับ